สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวยุพายังศรีเป็นอาสาจราจรอยู่สภ.คลองข่อยค่ะหญิงและชายคู่หนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์
สองคนนี้เป็นแฟนกันทางผู้ชายหาทำเลเหมาะได้ก็เกลี้ยกล่อมเลย
เออน้องเออน้อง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 มาเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
เออมานี่เร็ว คือพี่รักน้องไงพี่มีน้องพี่ทนไม่ไหวแล้ว
เอ้า
มาเร็ว
พี่จะทำอะไรเนี่ย
เออมานะมานะมานะคือเรารักกันได้ไหมเราก็ต้องเป็นของกันและกันไงใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เอา ดูมันเฮ้ย
อ๋อจะดีเหรอ
อย่าเชื่อมันเฮ้ย
ดีนะแหมเชื่อพี่นะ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 ตัวเองนะ
พี่รักเราพี่ก็ทำอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
พี่ทำอย่างนี้แหละนะที่รักนะเรารักกันเราก็ต้องเป็นของกันและกัน
เฮ้ยหนูอย่าอ่อนอย่าเชื่อมัน
ดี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 
เอาเฮ้ยเชื่อมันได้แล้วมั้งเนี่ย
จริงๆพี่รักน้องนะชีวิตพี่เนี่ย มอบไปแทบเท้าน้องพี่ยอมตายแทนน้องได้
นั่นมันยอมตายแทนเลยอะคิดดูโอ้โหแล้ว
พี่จะไม่มีวันทิ้งน้องตายพี่ต้องตายพี่ก็ไม่มีวันทิ้งน้อง
แต่ว่าแถวนี้มันเปลี่ยวจริงๆนะเนี่ยแล้วก็รกด้วยเดี๋ยวให้ใครมาถางบ้างสักวันน่ะนะ
เฮ้ยตำรวจตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ย เฮ้ย นี่มอเตอร์ไซค์ใครมาจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย
พี่นั่นอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ย เอ็งไปดูดิครับ เอ้า เฮ้ย
ที่ทิ้งแล้วนั่นโดดข้ามเลยเฮ้ยโอ้เสื้อผ้าเสื้อผ้าเฮ้ยไอ้ตะไลอันนั้นเอาเสื้อผ้าเขาไปด้วยหมดกางเกงในสักตัวก็ไม่เหลือไว้ให้ นั่นดูมันไม่ได้ทิ้งเฉยๆครับทิ้งให้สวงเหวงโหลงเหวงเลย
น้องน้อง
โอ้โหเฮ้ยมันทิ้งเป็นเปรตวัดสุทัศน์อยู่เนี่ยอันดูมันทำสาวๆจำไว้ใครจะมาตายแทนไม่ทิ้งเนี่ยสรุปเลยมันโกหก
เขาก็ดึงมือผู้หญิงคนนั้นลงจากรถแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่าก็เดินตามเข้าไปผู้ชายวิ่งออกมาสตาร์ทรถแล้วก็ขับไปเลยทั้งอย่างนั้นปล่อยทิ้งผู้หญิงคนนั้นไว้ผู้หญิงคนนั้นก็คือแกแบบถอดเสื้อผ้าหมด
ขอขอบคุณคุณยุพาแย้มศรีอาสาจราจรสภ.คลองข่อยจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องผู้ชายหนีไปทั้งเสื้อผ้า